ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แม่อบเชยเผยใจไทยเฮานะคะ เมื่อนี้นะคะก็เป็นวันที่ห้า มิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะ เมื่อนี้มาวัดนะคะก็มี
คอยสินับเอาซะเด้อนี่นะยายคอยสิทอดเด้อสองร้อย
ค่ะมีสายบุญนะคะ มีสายบุญทางพี่น้อง ญาติโยม พี่น้องทางเอ ทางทางโคราชนะคะ ที่จังหวัดนครราชสีมา เพิ่นก็ได้มานะคะมาร่วมทำบุญและคือก็ถวายปัจจัยนะคะ
มามาแม่วาสนา เขามาถ่ายเต็งไหนเต็งกำลังสินับเงินเนี่ยนะ
เมื่อนี้เป็นจำนวนเอออาอาอานับ
อันนี้น่ะอันนี้น่ะต่อยอดบุญได้มานำกันบ่ทุกคนให้ได้หามาบุญได้
เออ ค่ะ
ติดตัวไปทุกภพทุกชาติ
จ้า
มีแต่ความสุขความเจริญเด้อ
อ่าอ่าอ่าค่ะเมื่อนี้นะญาติโยมพี่น้องทางใดก็มาเฮ้ย
นับ
อ๋อทาง
ญาติโยมมาจากโคราชเพื่อนของพระจินดาสายบุญพระจินดาจาก
อ๋อ อ๋อค่ะอืม
ห้าร้อยนี่
โคราช
มาโหลด
แลกแล้วบ่
แรกแรกเป็นหมูสามร้อย
ทอนเอาแล้วบ่
อามแรกสองร้อย
มาเพื่อเราตั้งใจมาทำบุญแต่แท้เนาะ
ค่ะเพิ่นตั้งใจมา
เออโหลดได้เงินเท่าไหร่ก็บางทีเนี่ยกูว่า
ได้เงิน สองหมื่นเท่าไหร่นะ
จอง
เออสาธุสองหมื่นสามพัน
นานสาธุ บัดนี้ซุมเฮาก็ได้เห็นได้ยินแน่นั่นโหลด
เออ
เฮ็ดบุญน้ำเด้นะต่อยอดน้ำกันนะไม่ออกแม่ตนที่ลงวัด
แล้วได้เท่าไหร่แบบนี้นะ
อ่า ว่าตั้งแต่ได้ยินดอกการทำบุญนี่นะเฮ็ดเฮ็ด ทำบุญนะคะ เพื่อสะสมบุญนะคะ
แปดแปดร้อยเก้าร้อย
อืมอืม ค่ะ
มามามา
เพิ่นก็มาถึงนั่น
ร้อย
อืม
พันสิบบาทค่ะ
เพิ่นน่ะบอกฉัน
พันสิบบาท
อืมอืม
ทำอันอันพวกเขาต่อยอดเมื่อกี้เนี่ยนะประกาศได้กันหนึ่งพันสิบบาท
อ่าได้ ได้เท่าใดก็เคย
สาธุหนึ่งพันสิบบาทค่ะ
น่านสาธุค่ะดีกว่า ดีกว่าบอกว่าค่ะสาธุค่ะเมื่อนี้ก็ เอาไว้ซ้ำนี่สักก่อนเนาะก็ได้บุญได้กุศลด้วยกัน เพื่อสมทบสั่งเมนเฮาหั่นละให้มันแล้ว นะคะ อ่า ตอนนี้กำลังยกผ้าขาวผ้าน้ำกสิมากินกัน แม่ออกคนมาสามคนแล้วก็กับพระผู้หนึ่งนะคะ รวมเป็นสี่ห้าคนกับคนขับรถ เพิ่นก็ได้ เพิ่นตั้งใจมาทำบุญโดยเฉพาะบุญล้วนๆนะคะ บุญแล้วก็สาธุอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ